สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นวิธีการเกี่ยวกับการเพิ่มลิงก์หรือว่าการเพิ่มปุ่ม ig ให้กับ Facebook ของเรานะคะ โดยการที่เราจะทำปุ่มหรือว่าลิงก์ตัวนี้ค่ะ จากหน้า Facebook ของเราค่ะ ลิงก์เข้าไปที่ ig ของเรานะคะ อันนี้ก็เพื่อการโปรโมท ig ของเราหรือว่าเพื่อให้เพื่อนๆของเรา เขาสามารถกดลิงก์ตัวนี้ค่ะ เข้าไปที่ ig เราได้สะดวกยิ่งขึ้นจากหน้า Facebook อะค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ อย่างแรกก็มาที่แอป Facebook นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อยู่ที่หน้าหลัก Facebook ใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ที่หน้าโปรไฟล์ของเราใช่ไหมคะ ให้เราเลื่อนลงมา จะเจอคำว่าแก้ไขรายละเอียดสาธารณะให้เลือกเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ อาจจะเจอในส่วนนี้นะคะ ลิงก์ แล้วก็เพิ่มตรงนี้ให้เรากดเพิ่มตรงนี้นะคะ หรือว่าของเพื่อนบางท่านอาจจะเป็นคำว่าแก้ไขถ้ามีการเพิ่มลิงก์บางลิงก์เข้าไปค่ะ อ่า ในส่วนนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีให้เราเพิ่มลิงก์ทางโซเชียล แล้วก็เพิ่มเว็บไซต์ ig จะเป็นโซเชียลหนึ่งนะคะ ก็ให้เรามาคลิกตัวนี้นะคะ เพิ่มลิงก์ทางโซเชียลค่ะ คลิกเลยค่ะ เราจะเห็นตรงนี้ปรากฏขึ้นมานะคะ เพื่อนๆสามารถกด dropdown เลือกได้ค่ะ เราสามารถมาเพิ่มได้นะคะ ว่าต้องการเพิ่มลิงก์เพิ่มปุ่มของ Instagram Twitter พวก YouTube Twitch อะไรต่างๆได้ค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิต Instagram นะคะ ก็เลยเลือกตัวนี้ค่ะ ต่อมาก็มาคลิกที่ชื่อนะคะ ตรงนี้ให้เราใส่ชื่อ User ของตัว ig นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่แอป ig กันนะคะ อ่า เปิดมาที่แอป ig นะคะ ในส่วนหน้าหลักใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆมาที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้ของเรานะคะ ตัว User ก็คือตรงนี้นะคะ ก็ให้เรานำ User ตรงนี้ค่ะ ไปใส่ในช่องเมื่อกี้นะคะ ในส่วนตรงนี้เพื่อนๆสามารถมาเลือกได้นะคะว่าต้องการให้สาธารณะหรือว่าต้องการให้คนทุกคนเห็นหรือว่าเฉพาะเพื่อนนะคะ หรือว่าเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้ค่ะ เฉพาะฉัน อยู่ที่วัตถุประสงค์ของเพื่อนๆนะคะ ว่าต้องการตั้งแบบไหน ต่อมานะคะ ให้เรามาเลือกที่บันทึกตรงนี้นะคะ อาจจะสังเกตข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมคะ ปุ่มตัว ig เขาก็จะขึ้นมาแล้ว ให้เพื่อนๆแบ็กกลับไปนะคะ จะสังเกตเห็นใช่ไหมคะ ตรงหน้าโปรไฟล์เรา ก็จะมีปุ่มตัว ig หรือว่า instagram ค่ะ พร้อมกับชื่อตัว ig ของเราอะค่ะ ขึ้นมา เพื่อนๆลองคลิกเข้าไปนะคะ อ่า เขาก็จะลิงก์มาที่หน้าโปรไฟล์ของบัญชี ig ของเราค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆหรือว่าใครก็ตามค่ะ กดลิงก์ตัวนั้นก็สามารถเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ ig ของเราได้เลยอะค่ะ ส่วนวิธีการลบลิงก์ตัวนี้ออกหรือว่าหากเพื่อนๆไม่ต้องการที่จะให้ลิงก์หรือว่าปุ่มของ ig อันนี้อยู่ในหน้าโปรไฟล์ของเราแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้เรากลับไปที่หน้าโปรไฟล์ Facebook เราใหม่นะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราใช่ไหมคะ ก็มาที่เหมือนเดิมค่ะ แก้ไขรายละเอียดสาธารณะเลือกเลยค่ะ เลื่อนลงมานะคะ จะเจอเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ลิงก์ แล้วก็มาที่แก้ไขตรงนี้นะคะ อ่า เพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ instagram แล้วก็ชื่อ ก็ให้เรามากดกากบาทตรงนี้ออกไปอะค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดบันทึกนะคะ เท่านี้ค่ะ ลิงก์ตัวนี้ก็จะหายไป เดี๋ยวลอง back ไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ อ่า ตรงหน้าโปรไฟล์เฟซของเราก็จะเห็นว่า ลิงก์หรือว่าปุ่ม ig เมื่อกี้หายไปแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มลิงก์หรือว่าปุ่ม ig ให้กับโปรไฟล์ Facebook ของเราอะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ